คำว่ามีหิน ต้องเป็นหินภูเขาหินศิลาดิบ่บ่เอาดิหินเหียหินก้อนนี่ก็บ่เอา เออต้องต้องเป็นต้องเป็นหินศิลาหินแข็งแกร่งมีหิน มีใบคูนใบยอ ใบยมบ่เนี่ยล่ะเพิ่นเพิ่นสามารถที่เอาไม้มงคลน้ำมาใส่กับหญ้าแฝก อ่า หินเพิ่นก็เลยว่า ให้หัวใจเจ้าหนักคือหินนี่เด้อ ความหมายที่เอามาใส่นั่น ใส่ในไต่ฆ้อง
เลยว่า
อืมตัวนี้ตัวนี้คืออยู่ใต้ฆ้องเบิด
นั่งก่อน
ในไต่ฆ้องเบิดนี่มาเว้าแล้วโตจังไปเปิดเบิ่งโตจังทายเอา
จะเข้าไปในห้อนเลย
บาดนี้ไม่ย่อไม่คูนไม่ย่อ ใบไม้ทั้งหลายย่อไม้มาใส่แล้วก็มีหญ้าแฝก
เล่าเรื่อง
หญ้าแฝกเพิ่นก็เปรียบเสมือนว่าให้เจ้า
เล่าเรื่อง
เก่งกล้าทั้งอาคมทั้งวิชาให้คมคือหญ้าแฝก
ว่า พระไปบวชนี่
ในความหมายสื่อความหมายนั่น
บวช ตั้งแต่เป็นที่เป็นจาเนี่ย เอามาจะใส่สั่นมันเล่ากันนี่
บาดนี้อัน
หนึ่งหัวโต
เครื่องที่ปรุงแต่งมาเนี่ย
ที่หัวโตเรียนมาเนี่ยหนึ่งคือหนึ่ง
เขาเจ้ากัน
แต่ว่าสี่ปีเนี่ยเขาจะมาหด
ตั้งน้องไปทายเบิ่งมันสิมีเทียนกิ่งเทียนงามัดเทียนติดกันไว้เห็นเป็นสองอัน
เขามาหด กันสี่ปี
อืม
เพิ่นเอิ้นเทียนกิ่งเทียนงา
มาเนี่ย เพิ่นเพิ่นว่าเนี่ยเฮานี่
ถ้าเทียนเล่มใหญ่เนี่ย
โอ้เลยล่ะบ่ถึงเนี่ย
เฮาเสียว่าให้พระสงฆ์ที่มารวมนั่น
จังหด
เฮา
ได้รับมือ
นิมนต์ไต่เพิ่นไต่เพิ่นเพิ่นสิมาตั้งในในนางนี่ล่ะ
บ่แม่นฮอด บ่ฮอดพรรษาบัดนี้เจ็ดมื้อ
ให้พระสงฆ์ ถ้าเฮาเฮ็ดเล่มน้อยๆธรรมดาก็ให้เฮาถือมาตามหลัง
ยัดขาก็บ่
อืม
นะ
เออ
เอาความ
น้ำเนี่ยได้เตรียมไว้อย่างน้อยหนึ่งองค์น้ำที่รดสงฆ์
นี่นี่มาบ่ ตัว
เว้าไปจน
แต่ว่าให้เฮาสวดมนต์แล้วเอาน้ำที่สวดมนต์นั้นมาเทลงใส่
เขามา หลานกูตัวนี้
จังจังได้มีการหดสงฆ์
เว้าไปว่า
โอ้ต้องผสมซะก่อนเนาะ
หลานกูตัวก็จะหดก็หด
เออต้องผสม
ผสมน้ำมนต์นี่ละ
ในการในการหดสงฆ์มาหดพระสงฆ์นั่นวะ
บ่รู้เลยว่า ยัดขาได้บ่นะ
ต้องเอาน้ำสวดมนต์มามาสะก่อน
แต่ว่าเว้าไปจนฮอดว่าจน
หนึ่ง
จังไดจังเอิ้นจานนั่นคันหมดบ่ได้หด
ผู้สั่ง กับผู้รับนี่
บ่ได้เอิ้นจานเว้าไป
เท่ากันเด้ อ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยเนาะ ขันบวชไม่
อ่า
จานนี่
เพิ่นเอิ้นมอมบ่ดิ
สี่ปีโอ้ได้
เพิ่นจักบ่เอิ้นอันใดเอิ้นมามอมนั่นมอมนี่
เอาหาจะได้เลย
คันคือเตาเอิ้นก็เอิ้นมอมในเมื่อได้หดแล้วก็ คันเว้าตามหลักเพิ่นก็เอิ้นหัวซา เออหวดหดหาที่หนึ่งหดหาที่สองก็สิเป็นญาคู่ เอิ้นญาคู่
ยาซาพร้อมบ่
เออหัวซา
หัวซ่าจะก่อนเด้
แต่ที่สามก็เอิ้นอาจารย์ไปพุ่นแล้วเอิ้นเป็นอาจารย์
ไม่
นั่นไปได้พุ่นแล้ว
นั่นเห็นบ่ล่ะบ่นี่ค่อยเว้า
มันก็มันก็มาทำบ้าน
เออ
คันผู้ผู้บวชสี่ปีคันบ่หดก็บ่ได้
มันบ่สมควรที่จะเอิ้นอย่าง
บ่ได้เป็นจานนี่ก็ว่าทิศคือเก่าความหมาย
เออขันสึกออกมาบวชห้าปีสิบปีก็สร้าง
มีมีจัง
คันเจ้าบ่ได้หดตัวนี่
เจ้าบ่ได้หดก็เอิ้นทิศ
เฮาคือยาใส่หยัง
เอิ้นทิศคือเก่า
ในเมื่อสึกมาแล้ว
หยัง อ่า
ถ้าได้หดนะเอิ้นจาน
เอิ้นจานทันทีเลยความหมาย
ผู้เพิ่น
หดนี่คือเฮาหดนำเฮาตั้งกองบุญแล้วเฮาหดนี่บ่
เป็นกองเออเฮาเอิ้นเป็นกองหด
อ๋อ
แต่ว่าก็เครื่องบริขารครบนะให้เฮาตั้งกองบุญ ในเมื่อเฮาหดแล้วก็ส่วนที่กองบุญกองหดน่ะ ก็ถวายพระผู้เพิ่นรับหดให้เฮาทั้งเบิดน่ะ มันสิมีบริวารหลายนี่มีหมอน สามร้อยสี่ร้อยหน่วยก็ถวายเพิ่นบุญนี่เบิดผู้เพิ่นรับกองหด
อืม
เครื่องบริวารต่างๆ
แต่ว่าถวายแล้วแต่แต่เพิ่นสิเอาไปใช้ก็เอาไป
แปดแล้วนะ การหดก็คือการเราต้องบริขารแปดต้องครบ ในในการดำรงชีพของพระสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์ก็ยังถือคือเขาเสมอเนาะ ปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตมีสี่อย่างกันเที่ยวบิณฑบาตหนึ่งนุ่งห่มผ้าบังสุกุลหนึ่ง อยู่โคนไม้หนึ่งฉันยาดองด้วยน้ำบูดเน่าหนึ่ง ก็ยัง อาศัยปัจจัยสี่ตัวนี้เก่าอยู่ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้
ความเย็นนี้มาเลย ดู